สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับผมกิติพันธ์นาคมงคลครับ พบกันในวันจันทร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2556 ช่วงแรกโต๊ะข่าว ETV นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับเป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม ที่บรรดาธุรกิจนิยมทำกันนะครับ ที่เรียกว่า CSR ซึ่งได้ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นวาระการดำเนินงานที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากครับ ไม่แพ้ในเรื่องกับการทำธุรกิจเลยนะครับ โดยในครั้งนี้ครับโมเดล CSR พอเพียงฟื้นชีวิตชุมชนสู่หมู่บ้านทรัพย์ผุดผุดเป็นทรัพย์ครับก็ถือว่าเป็นการเกิดขึ้นเป็นเรื่องอะไรนั้นเป็นเรื่องวิถีชีวิตครับของชาวบ้านในหมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งหนึ่ง ที่มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีครับเกิดขึ้นหลายอย่างด้วยกันครับรวมทั้งความร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้านในชุมชนนะครับที่พลิกฟื้นผืนแผ่นดินเหล่านี้ครับให้ที่เคยหายไปครับกับกระแสทุนนิยมกลับกลายเป็นความเหนียวแน่นและความสามัคคีซึ่งกันและกันครับ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับ ไปติดตามกันได้กับคุณพาฝันปิ่นทองในช่วงโต๊ะข่าว ETV ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโต๊ะข่าว ETV กับดิฉันพาฝันปิ่นทองรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะเราย้อนหลังกันไปเมื่อ 3 ปีก่อนนะคะ ที่หมู่บ้านซับผุดตำบลยางสาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ถือเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ในพื้นที่ชายขอบที่มีรอยต่อระหว่างจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดชัยภูมินะคะเรียกได้ว่าเป็นดินแดนที่แห้งแล้ง ชาวบ้านเองก็ได้ฝากความหวังและอนาคตไว้กับการมาของหน้าฝนเท่านั้นนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ชาวบ้านก็ไม่สามารถที่จะเพาะปลูกหรือปลูกพืชอะไรได้เลยทำให้ต้องออกไปหางานทำและรายได้ก็ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงครอบครัวนะคะ ดังนั้นโครงการโมเดลนะคะ CSR พอเพียงหรือซับผุดโมเดลจึงเกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน จนทำให้ชุมชนเนี่ยนะคะพลิกฟื้นแผ่นดินที่เคยแห้งแล้ง กลายมาเป็นแปลงเกษตรกรรมที่ให้ผลผลิตตลอดทั้งปีค่ะ วันนี้เราได้อยู่กับผู้นำร่องในโครงการนะคะ รองศาสตราจารย์ทองทิพาวิริยพันธ์ ประธาน CSR พอเพียงจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ด้วย สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตต้อนรับอาจารย์นะคะ
ค่ะ
เข้าสู่รายการโต๊ะข่าว ETV วันนี้
ค่ะ
ค่ะ ขอเรียนถามว่าอาจารย์ได้ทำการวิจัยถึงความเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านซับผุดนะคะ ที่จากเดิมนะคะที่ดีขึ้นมากเลย อาจารย์ได้นำโมเดล CSR พอเพียงเข้ามาใช้เมื่อปี 2553
ใช่ค่ะ
หลังจากวันนี้เกิดอะไรขึ้นและมีความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างคะ
ค่ะ คือคงต้องขออนุญาตเล่าความเป็นมานิดนะคะ
ค่ะ
คือตรงในสอง ซับผุดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เดิมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของพื้นดินแห้งแล้งนะคะ แล้วก็เป็นดินทรายเป็นดินภูเขานะคะ
ค่ะ
คราวนี้พอตอนที่ดิฉันเองนะคะ คือจะทำขยายผลของเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
นะคะไปสู่ CSR นะคะ ก็เลยทำให้บอกว่าเราคงต้องเลือกพื้นที่นะคะเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนนะคะ คราวนี้จะเป็นทดลองในหมู่บ้านนะหมู่บ้านอื่นนะคะ เราก็ไม่รู้จักใคร
ค่ะ
พอดีว่าหมู่บ้านนี้ค่ะ เราก็จะมีคนที่รู้จักนะคือบริษัทบัสรูมดีไซน์
อ๋อค่ะ
นะเขามีพนักงานอยู่ที่นี่นะนี่ก็เลยเข้ามาที่หมู่บ้านนี้
ค่ะ
นะแล้วก็ได้คุยกับชาวบ้านนะคะ แล้วก็ถามชาวบ้านว่าต้องการอะไรนะซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าเขาอยากได้น้ำถ้าเขามีน้ำเนี่ยนะคะก็จะทำการเกษตรได้ทั้งปี
อืม ค่ะ
และสิ่งสำคัญก็คือเขาจะช่วยเหลือตัวเองได้ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เลยลองทำดูนะคะลองทดลองดู
อืม
ก็บอกชาวบ้านบอกว่าถ้าเขาเนี่ยอยากให้เราช่วย เขาต้องช่วยตัวเองด้วยนะเพราะเราเนี่ยจะช่วยให้ในแง่ของอุปกรณ์
ค่ะ ค่ะ อืม
นะหรือความต้องการนะสิ่งที่เขามี แต่เราคงไม่สามารถที่จะให้เงินทองเขาได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เราไม่นิยมเรื่องของการบริจาคและการให้
อืม
นะแต่ว่าเขาต้องเรียนรู้เพื่อที่เขาจะพัฒนาชุมชนของตัวเขาเอง
ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านก็รับเงื่อนไขของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ลงมือนะคะลงมือที่จะอะไรคะเดินท่อด้วยตัวเองนะคะ
อืม ค่ะ
วางแผนผังการเดินท่อด้วยตัวเอง คือทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดนะคะจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเขาก็สามารถนำน้ำมาใช้ได้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เวลาผ่านไป 3 ปีนะคะดิฉันก็มีการทำวิจัยนะพอดีว่าได้ทุนจากสสสนะคะให้ลงพื้นที่ทำวิจัย
ค่ะ
เพื่อที่เราจะเก็บข้อมูลเป็นทางการนะเป็นลักษณะของทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ
อืม
นะคะก็ปรากฏว่าชาวบ้านมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม
นะจากที่เคยนะใช้ชีวิตเนี่ยนะอย่างที่เขาเรียกว่าอะไรคะอย่างหมดหวังหมดความอะไรคะหมดความรู้สึกของอะไรคะของความมีชีวิตที่
ค่ะ อืม
กระตือรือร้นนะคะก็กลายเป็นว่าชาวบ้านเนี่ยกลายเป็นคนกระตือรือร้นนะคะอันนี้เราเห็นด้วยสายตา
ค่ะ
แต่พอเราเก็บตัวเลขนะเก็บตัวเลขเนี่ยทึ่งมากเลยนะคะเพราะเก็บตัวเลขเนี่ยคือรายได้ของชาวบ้านเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง
อืมค่ะ อ๋อ
42%
ค่ะ
นะแล้วค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพเนี่ยลดถึง 12%
อืม อืม
นะแต่ไม่น่าทึ่งเท่าตรงไหนรู้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
น่าทึ่งตรงความอะไรคะค่าใช้จ่ายด้านของสุรานะค่าใช้จ่ายด้านบุหรี่นะค่าใช้จ่ายด้านการพนัน
ค่ะ ค่ะ
ลดลงค่ะลดลงหมดเกือบหมดเลยค่ะนะถามชาวบ้านว่าอ้าวทำไมเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
นะทำไมถึงรายได้ลดลง
ค่ะ
นะก็เลยตอบว่าอะไรรู้ไหมคะไม่มีเวลาครับอาจารย์
ค่ะ โอ้โฮ
ตั้งแต่มีน้ำเนี่ยเราทำการเกษตรทั้งปีนะคะก็เลยทำให้ไม่มีเวลาที่จะไป
ค่ะ
อะไรคะสังสรรค์นะก็เลยทำให้ได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวนะคะแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินเพราะโดยมากก็ใช้แรงงานในครอบครัวค่ะ
อืม ค่ะอาจารย์มองว่าอะไรที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงคะหลังจากที่อาจารย์ที่เข้าไปจุดประกายในครั้งนี้อะค่ะ
ค่ะดิฉันว่าคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะคะคือเราเนี่ยทำให้เขาฉุกคิด
ค่ะ
นะคะทำให้เขาฉุกคิดได้นะคะว่าเราทุกคนเนี่ยมีความสามารถเราทุกคนมีคุณค่าเพียงแต่ว่าขอให้เขาหยิบสิ่งพวกนั้นขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นการที่เราให้ความช่วยเหลือเขาโดยที่เราเนี่ยให้เขาช่วยเหลือตัวเองด้วยเหมือนกับเราสอนให้เขาหาปลาเราไม่ได้ให้ปลากับเขาใช่ไหมคะทำให้เขารู้สึกเขาภูมิใจไงคะทุกวันนี้เขาภูมิใจตัวเองมากนะคะว่าเขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเขาเองได้ตามวิถีชีวิตของเขาค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะทำไมอาจารย์ถึงเลือกที่จะลงพื้นที่ในหมู่บ้านซับผุดแห่งนี้คะ
ที่พอเลือกลงพื้นที่อย่างที่บอกไงคะว่าหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่อยู่ไม่ไกลนัก
อืม
นะคะประการที่2เนี่ยชุมชนนี้เป็นชุมชนที่เป็นเกษตรกรรม
ค่ะ
นะซึ่งเป็นพื้นฐานปัญหาพื้นฐานของประเทศไทยนะที่ว่าเรื่องรอน้ำรอฝน
อืม ค่ะ
นะรออะไรคะรอธรรมชาติ
ค่ะ
นะคะเราก็เลยเห็นว่าเงื่อนไขให้ไงคะเงื่อนไขให้ในแง่ของว่าเราสามารถที่จะชี้นำได้นะคะในแง่ที่ว่าถ้าเราทำให้เขาเนี่ยนะคะสามารถพลิกฟื้นชีวิตได้เราจะเป็นต้นแบบให้คนอื่นๆได้
อือฮึ ค่ะ อืม
เพราะว่าเนื่องจากเป็นพื้นฐานของครอบครัวคนไทยต่างจังหวัดที่ทำการเกษตรไงคะถ้าสมมติเราแก้ปัญหาด้านของน้ำด้านการเกษตรได้นะคะและพลิกฟื้นคุณภาพชีวิตได้
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
หมู่บ้านอื่นๆก็ทำได้ค่ะ
อืมค่ะแล้วโมเดล
ค่ะ
CSR พอเพียงที่อาจารย์นำเข้าไปเนี่ยและคำว่าโมเดล CSR พอเพียงนี่คืออะไรคะอาจารย์คะ
ค่ะโมเดล CSR พอเพียงก็คือเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะ
นะคะที่เรามาบูรณาการร่วมกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ก็คือง่ายๆนะคะคือเราเนี่ยทำ CSR ก็คือทำความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะเท่าที่เรามีกำลังความสามารถทำได้ทำแบบพอประมาณ
อืม ค่ะ
นะคะก็คือพูดง่ายๆว่าเอา CSR เนี่ยนะคะเป็นหัวใจหลักนะแล้วก็เอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาเป็นกรอบล้อมรอบ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำอะไรก็ตามเนี่ยเราจะมีสติเราต้องคิดไงคะ
ค่ะ
เอ๊ะทำแบบนี้เขาพึ่งพาตัวเองได้ไหม
ค่ะ
ทำแบบนี้เนี่ยเขาสมดุลไหมนะทำแบบนี้เราช่วยเขามากเกินไปหรือเปล่าทำแบบนี้เขาได้ใช้ความรู้ภูมิปัญญาไทยของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
และสอนให้เขาเป็นคนดีมีคุณธรรมหรือเปล่า
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะการลงพื้นที่ไปนะคะปีแรกปีที่2ปีนี้ปีที่3แล้วผลตั้งแต่3ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนเลยค่ะ
ค่ะ
ปีแรกนะคะชาวบ้านนะคะมองดิฉันตอนที่เข้าไปใหม่ๆอะค่ะ
ค่ะ
ชาวบ้านจะมองแบบเหมือนกับว่าอาจารย์ทำได้จริงเหรอใช่ไหมคะอาจารย์ทำได้แน่นะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะใช่ไหมคะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิง
ค่ะ
นะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยไม่แน่ใจว่าเราเป็นนักวิชาการใช่ไหมเราจะอยู่หอคอยงาช้างหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ใช่ไหมปรากฏว่าพอเราลงพื้นที่นะคะแล้วเราช่วยเหลือเขาอย่างจริงจัง
อืม
นะพิสูจน์ให้เขาเห็นนะคะว่าเขาเนี่ยพัฒนาตัวเขาเองเขาเติบโตด้วยตัวเขาเองนะคะดิฉันเป็นพี่เลี้ยง
ค่ะ อืม ค่ะ
เลี้ยงให้ความคิดนะคะแล้วก็ให้อุปกรณ์วัสดุตามที่เขาอยากได้
อือฮึ
แต่ไม่ได้ให้ในด้านเงินทองเลยนะก็ปรากฏว่าเขาก็เลยเปลี่ยนแนวความคิดนะจากที่เคยรอรับความช่วยเหลือของคน
อืม ค่ะ
กลายเป็นว่าเขาเนี่ยแสวงหาโอกาสให้กับตัวเขาเองอย่างตอนนี้ค่ะหลังจากที่เรามีน้ำนะคะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เขาเพาะปลูกได้4ปีละ4รอบนะคะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำไม่ได้เลยอย่างแตงไทยเมื่อก่อนเราไม่มีแตงไทยนะคะปรากฏเดี๋ยวนี้เรามีแตงไทยเราสามารถเพาะปลูกได้เนี่ย4รอบในพื้นที่ไร่2ไร่เนี่ยสามารถได้เงินรอบละตั้ง
อืมค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
20,000 บาท
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมคะ 4รอบนี่ก็ 80,000 เห็นง่ายๆนะคะก็ 80,000 บาทเข้าไปแล้วต่อไร่
ค่ะ
เห็นไหมคะว่าวิถีชีวิตก็เปลี่ยนแล้วค่ะมันปีหนึ่งเดี๋ยวนี้เขาหารายได้ได้ปีละหลายแสนค่ะเขาจะบอกเลยค่ะบอกว่าโอ้โหอาจารย์ถ้าให้เทียบนะ
อืม ค่ะ
20% ตอนนี้ผมว่าผมเนี่ยเกือบ100แล้ว
อ๋อค่ะ
เนี่ยค่ะ
ผลผลิตในหมู่บ้านนะคะปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ ผลผลิตในหมู่บ้านตอนนี้มีเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
ทั้ง basic ที่เมื่อก่อนนะคะเขาปลูกพืชเชิงเดี่ยวก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อย่างเดียวนะคะแต่ก็เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่กันดาร
ค่ะ อือฮึ
นะคะคือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แข็งๆนะคะเดี๋ยวนี้เขามีข้าวโพดเลี้ยงคนได้ด้วยนะคือคนรับประทานได้อร่อยด้วยนะคะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีพวกพืชผักสวนครัวนะคะแล้วก็จะมีหอมกระเทียมนะมีแตงไทย
อืม ค่ะ
มีผักปรากฏมีเดี๋ยวนี้เขารณรงค์ปลูกผักปลอดสารพิษเขาลดใช้สารเคมีลงนะคะเขาใช้ปุ๋ยชีวภาพ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ปรากฏชาวบ้านก็มีสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะและที่สำคัญคือเขาบอกว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเขาไม่มีเงินในกระเป๋าเลยนะคะวันๆเนี่ยไปทำงานเนี่ยก็แบบต้องไปขอเขา
อืม
บางทีก็ต้องขอยืมเขานะคะก็โดดเขาว่าบ้างอะไรบ้างแต่เดี๋ยวนี้นะคะมีคนมาขอซื้อถึงหน้าบ้าน
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะเขาปลูก ผักปลอดสารพิษไงคะปรากฏเขาบอกมีรายได้ในกระเป๋ามีเงินในกระเป๋านะอาจารย์วันละ 200-300 บาทแน่
อืม ค่ะ เหรอคะเออค่ะ
นะคะ 200-300 บาทนี่มีค่านะคะมีค่ามากเขาบอกว่าทุกวันเนี่ยเขาได้เงินทุกวันวันละ200-300
นี่คือใช่ค่ะเยอะแล้ว
บาท เขาภูมิใจมากเลยนะคะ
อืมค่ะ อืม
เพราะนั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนไงคะ
ค่ะ
จากคนไม่เคยมีเงินในกระเป๋าแต่ปรากฏมีเงินในกระเป๋าวันละ200-300
อ๋อ
บาท
ค่ะ โอเคแล้วทราบว่าเมื่อเร็วๆนี้อาจารย์ก็ได้เชิญคณะสื่อมวลชนได้ลงพื้นที่นะคะมีประเด็นไหนบ้างที่พวกเขาประทับใจแล้วก็มีประเด็นไหนบ้างที่ที่นี่จะต้องปรับปรุงอะค่ะให้ดีขึ้นเพิ่มไปอีกอะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ คืออันนี้คงต้องขอขอบคุณนะคะทางสื่อมวลชนนะคะที่ได้กรุณาลงพื้นที่นะคะแล้วก็ไปช่วยขยายผลนะช่วยขยายผลการเติบโตของหมู่บ้านเรานะคะก็ปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางสื่อมวลชนนะคะก็ได้พูดบอกว่าอาจารย์รู้ไหมจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
การที่เราไปหมู่บ้านซับผุดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลก
ค่ะ
และชีวิตของคนต่างจังหวัดก็เป็นแบบนี้แต่สิ่งที่ต่างนะคือ1คนในชุมชนเนี่ยมีความรู้รักสามัคคี
ค่ะ
นะคะทุกคนเนี่ยเอื้อเฟื้อแบ่งปัน
อืม
นะแทนที่ว่าอย่างที่เขามีพืชผักสวนครัวอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เราไม่มีเราก็เดินไปขอข้างบ้าน
อืม
แลกกัน
อืม
นะแลกกันโดยที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ
ค่ะ
ใครอยากได้ก็เก็บเอาไปเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตคนไทยแบบในอดีตอะค่ะ
อืม
ทำให้สร้างความประทับใจให้กับผู้สื่อข่าวนะผู้สื่อข่าวทุกคนรู้เลยว่าคนในหมู่บ้านนี้มีความเป็นมิตรสูงนะคะและทุกคนมีความรักหมู่บ้านรักถิ่นกำเนิด
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะผู้นำชุมชนก็แข็งแรง
อืม
คือเข้มแข็ง
ค่ะ
นะก็คือที่เขาประทับใจนะคะคือประทับใจชุมชนเข้มแข็ง
ค่ะ
ผู้นำชุมชนเข้มแข็งพร้อมรับมือความเปลี่ยนแปลงและพร้อมช่วยเหลือตัวเองได้
อืม ค่ะ อืม
พึ่งพาตัวเองได้ไงคะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ดีมากเลยคือทางสื่อมวลชนนะคะ ก็ได้ให้คำแนะนำ
อืม
บอกว่าอยากจะให้เราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ขายผักปลอดสารพิษพวกนี้
ค่ะ
นะอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะตั้งเลยค่ะริมถนนขายถูกๆนะคะขายถูกๆแล้วถึงเวลาปั๊บเนี่ยทุกคนก็จะรู้ว่าที่เนี่ยมีผักขายพอถึงเวลาวันเสาร์อาทิตย์นะคะทุกคนก็จะมาซื้อผักจากเรา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อ๋อใช่
ก็เป็นการทำให้ทุกคนได้มีสุขภาพดีทั่วหน้ากันและเราก็ได้สตังค์แล้วก็ดีกว่าทิ้งผักฟรีๆ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะอยากจะฝากไปถึงหมู่บ้านอื่นๆไหมคะที่อยากจะทำโครงการ โมเดล CSR ซับผุดโมเดลอย่างนี้บ้าง
ได้ค่ะก็อยากจะฝากนะคะว่าอยากจะให้คนที่คิดจะทำโมเดล CSR พอเพียงนะคะขอให้ทุกท่านเนี่ยนะค้นหาความต้องการของคนในชุมชนก่อนนะคะว่าชุมชนเขาต้องการอะไรและเราให้การสนับสนุนในสิ่งที่เขาต้องการโดยที่ให้เขาพึ่งพาตัวเองให้เขาได้เรียนรู้ให้เขาได้พัฒนาตัวเองนะคะและเราคนนอกเนี่ยเป็นแค่พี่เลี้ยงและเขาจะยืนอยู่ได้อย่างถาวรค่ะเขาจะยืนอยู่ได้มั่นคงตลอดไปไม่ว่ามีเราหรือไม่มีเราเขาก็อยู่ได้ค่ะ และเขาจะเข้มแข็งด้วยตัวเขาเองนะคะ
ค่ะอาจารย์คะสำหรับความยั่งยืนในหมู่บ้านอาจารย์อยากจะต่อยอดกับภาคีเครือข่ายรอบๆในจังหวัดเพชรบูรณ์และชัยภูมิยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะคืออย่างนี้นะคะคือณจุดนี้นะคะคงต้องยอมรับนะคะว่าชาวบ้านของเราเนี่ยนะคะหลังจากที่เขาเข้มแข็งแล้วนะคะและกลายเป็นเราเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็เป็นคนดูงานเชื่อไหมมีคนมาดูงานเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ภูมิใจมากเลยนะคะว่าเขาเนี่ยได้สามารถเป็นวิทยากรได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยอยากจะเล่านะคะว่าเวลาเขาประชุมค่ะเขามีการประชุมผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะก็ปรากฏว่าทางจังหวัดนะคะทางนายอำเภอเนี่ยก็จะบอกเขาว่าอ้าวผู้ใหญ่หมู่14นะแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังหน่อยผู้ใหญ่ก็บอกผมภูมิใจมากเลยครับอาจารย์ที่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมสามารถนะคะผมสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้านได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ทำให้ทุกๆคนรู้จักอย่างวันก่อนเนี่ยทางหนังสือพิมพ์เดลินิวนะคะก็ได้ลงเรื่องของซับผุดนะคะว่าบ้านซับผุดผุดเป็นทรัพย์
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เขาบอกเขาก็ปลื้มปลื้มปลื้มสุดๆเลยนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของผู้ใหญ่บ้านและก็ชุมชนของเราเนี่ยที่เขาน่ารักมากคือ
ค่ะ อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะตั้งแต่เราเริ่มมีน้ำเนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่ดีมากคือพอเราจะเริ่มพัฒนาอาชีพต่อใช่ไหมคะพอหลังจากมีน้ำปั๊บเนี่ยพวกเราจะพัฒนาอาชีพต่อก็ปรากฏว่าเขาเนี่ยก็บอกว่าเขาจะช่วยเพื่อนบ้านด้วยนะเขาก็จะไปช่วยโคกโปรงหมู่บ้านโคกโปรงใกล้ๆนะคะแล้วก็หมู่บ้านซับตะแบกนะคะอะไรพวกนี้ค่ะที่อยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยเขาได้เงิน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
SML อะค่ะได้เงินจากรัฐบาลนะคะเลี้ยงก็ถามเขาบอกว่าเอาเงินนี้ไปทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะเขาบอกว่าอ๋ออาจารย์ผมทำโรงสีชุมชน
อ๋อค่ะ
ผมทำโรงสีชุมชนอ้าวเหรอแล้วเราจะเอาข้าวที่ไหนมาสีล่ะในเมื่อข้าวในหมู่บ้านเราไม่ได้มีเยอะ
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะพื้นที่เราเนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่มเนี่ยน้อย
อืม
นะส่วนใหญ่พื้นที่เขาเขาบอกอ๋ออาจารย์ผมรับสีของหมู่บ้านข้างๆด้วยนะผมบอกทุกคนแล้วว่าผมจะสีข้าวให้และจะใส่เป็นแพ็กเกจให้ด้วยและเดี๋ยวเราจะได้จำหน่ายเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่หมู่บ้านนะคะได้รับงบจากจังหวัดนะทำศูนย์โอท็อปนะศูนย์โอท็อปทางชาวบ้านเนี่ยก็ใช้ประโยชน์จากศูนย์โอท็อปเนี่ยค่ะเป็นแหล่งกระจายสินค้าด้วยและเขาไม่ได้กระจายสินค้าของชุมชนเขาคนเดียวนะคะแต่เขาจำหน่ายสินค้าของหมู่บ้านใกล้เคียงด้วย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเรียนรู้ที่จะแบ่งปัน นะคือหลังจากเป็นผู้รับตอนนี้เขาเป็นผู้ให้
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้จากหัวใจเขาเองนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนสอนเขานะคะคือตอนแรกนะคะตอนได้ที่เข้าไปใหม่ๆอะค่ะก็จะมีแต่ผู้ใหญ่ใช่ไหมตอนแรกผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยเชื่อถือเรานะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งผู้ใหญ่เนี่ยก็เห็นผลงานเราเขาก็เริ่มเชื่อถือเขาก็เริ่มเข้ามา
อืม
คือตอนแรกก็ไม่ได้เข้ามาทั้งหมดหมู่บ้านนะคะก็เข้ามาส่วนหนึ่งนะเข้ามาส่วนหนึ่งพอตอนหลังเนี่ยเวลา3ปีผ่านไปคนก็เริ่มเข้ามามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนตอนนี้เกือบหมดหมู่บ้านแล้วค่ะและขณะเดียวกันเนี่ยไม่ใช่มีแต่ผู้ใหญ่เข้ามา
ค่ะ อืม อ๋อ
กลายเป็นว่าเด็กๆก็เข้ามาด้วยนะคะเพราะว่าถึงเวลาแล้วพอเรามีกิจกรรมอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เด็กๆก็จะมีบทบาทนะคะในการช่วยนะอย่างเช่นคราวที่พาสื่อไปลงพื้นที่อะค่ะ
ค่ะ
เด็กๆก็จะพาเป็นไกด์นะเป็นไกด์นำเที่ยวนะเด็กๆก็จะขอพูดในเวที
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งงงมากนะคะดิฉันตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าตอนที่เราคุยกันเป็นการเสวนา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ระหว่างแลกเปลี่ยนความรู้นะคะระหว่าง
ค่ะ
นักวิชาการกับสื่อมวลชนก็ปรากฏเด็กน้อยนะคะก็บอกว่าอาจารย์ขอหนูพูดบ้าง
ค่ะ ค่ะ
หนูขอหนูพูดบ้างเด็กคนนี้8ขวบเองนะคะปรากฏพอออกมาพูดปั๊บนะคะก็จะบอกว่าหนูอยากพัฒนาหมู่บ้านของหนูนะอยากให้หมู่บ้านของหนูเนี่ยเจริญและอยากให้เราเนี่ยช่วยกันเพราะหนูรักหมู่บ้านหนูและอยากให้ความสามัคคีเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตลอดไป
เออค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ อ๋อเอออึ้ง
โอ้ทึ่งนะคะและปรากฏเด็กๆพวกนี้เขาก็มีบทบาทนะคะ
ค่ะ
คือเราแต่พากลุ่มปลาดาวกลุ่มปลาดาวที่จะเป็นเด็กที่รักษาสิ่งแวดล้อมของกรุงเทพนะคะซึ่งเด็กพวกนี้เนี่ยเขาจะเป็นเด็กที่ถูกเทรนมาแล้วก็พาลงพื้นที่เขาก็จะไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างเด็กคือให้เด็กสอนเด็กนะคะ
อืม อือฮึ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
คือทางเราเนี่ยแบบผู้ใหญ่ใช่ไหมคะเด็กๆก็จะรู้สึกกลัวและเกรงแต่คราวนี้พอให้รุ่นวัยรุ่นหนุ่มสาวค่ะไปสอนรุ่นน้องๆนะคะให้เขารักถิ่นกำเนิดให้เขารักสิ่งแวดล้อม
ใช่ ใช่ ค่ะ อือฮึ
เด็กๆเขาก็สนุกค่ะ
อือฮึ
เด็กเขาสนุกแล้วเขาก็จะเป็นกำลังที่สำคัญในอนาคตเพราะตอนนี้เขาเริ่มเรียนรู้
ค่ะ อืม
ที่จะรักชุมชน และที่ดีนะคะก็คือคนที่ไปทำงานกรุงเทพหรือไปทำงานที่อื่นต่างจังหวัดนะคะที่ทิ้งครอบครัวไปตอนนี้เริ่มกลั
ค่ะ อืม อืม อ๋อ
บไปอยู่ที่บ้านแล้วก็มาช่วยพ่อแม่
ค่ะ และทราบว่าในหมู่บ้านนั้นก็จะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยซึ่งมีน้ำตกสวยๆใช่ไหมคะแต่เส้นทางแล้วก็อาจจะแบบว่ามีฮาลือโหดกันนิดหนึ่งมี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
adventure ใช่ไหมคะอาจารย์อยากพูดถึงในส่วนของที่จะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มเติมสักนิดไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วนะคะ
ค่ะ
ละแวกที่ ถัดไปจากหมู่บ้านเรานะคะ
ค่ะ
เขาจะเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาจะมีดินแดนไดโนเสาร์
อืม
นะคะที่เป็นไดโนเสาร์เป็นหินปูนเห็นอะไรพวกนี้นะคะหอยอะไรพวกนี้ค่ะหอยล้านปีก็มีการสำรวจแล้วนะคะเป็นเส้นทางที่ถูกสำรวจแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดเต็มตัวในขณะเดียวกันใกล้หมู่บ้านเราเนี่ยก็จะมีน้ำตกนะคะมีน้ำตกที่ติดกับชัยภูมินะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะในอนาคตก็คาดว่าอาจจะเปิดเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรหรือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะหรือว่าการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเนี่ยค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเขากำลังเรียนรู้ให้เขาตัดสินใจค่ะว่าเขาจะเลือกทำอันนี้หรือไม่เพราะตอนนี้เขากำลังทำในเรื่องของการเกษตรแล้วก็แปรรูป
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ใช่ อืม นะ อืม ค่ะ หลังจากโครงการนี้ซับพุนโมเดลเสร็จแล้วอาจารย์มีโครงการอะไรต่อไปคะในปี57ที่เราจะได้เห็นไหมคะ
ค่ะ ค่ะคือตอนนี้กำลังทำเรื่องยุทธศาสตร์นะการส่งเสริมธุรกิจเพื่อสังคม CSR ของชาตินะคะซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นเจ้าภาพหลักนะคะที่ได้รับมอบหมายจากครม.นะคะให้เป็นเจ้าภาพหลักในเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในขณะนี้เนี่ยเราก็ได้มีการทำแผนยุทธศาสตร์สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ผ่านการประชาพิจารณ์แล้ว
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะได้มีการนำเสนอต่อคณะกรรมการสวัสดิการสังคมแห่งชาติ แล้วก็เสนอต่อครม.ต่อไปค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าทำสำเร็จเนี่ยนะคะมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือภาคเอกชนเนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะแล้วก็พัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศมากขึ้นค่ะ
แล้วถ้า หน่วยงานหรือในพื้นที่อื่นใดที่สนใจอยากจะเข้าไปเยี่ยมชมหมู่บ้านซับผุดแห่งนี้หรืออยากจะให้อาจารย์ไปนำความรู้นะคะโมเดลนี้นะคะไปบรรยายต้องติดต่อยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะถ้าอยากไปเยี่ยมที่หมู่บ้านนะคะ
ค่ะ
สามารถแวะไปได้เลยนะคะที่หมู่บ้านสะผุดนะคะตำบลยางสาวอำเภอวิเชียรบุรีนะคะชาวบ้านของเรายินดีต้อนรับและทุกๆท่านในหมู่บ้านเราเนี่ยนะคะสามารถเป็นวิทยากร ให้กับบรรยายให้กับท่านได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียนรู้การเป็นวิทยากรแล้วก็สามารถเดินสายบรรยายได้ด้วยค่ะแล้วก็พูดได้เก่งกว่าดิฉันอีกนะคะ
อ๋อ
ที่ดีมากเลยค่ะแล้วก็ถ้านะคะสนใจนะอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับสะผุดนะคะก็สามารถติดต่อดิฉันได้โดยตรงค่ะนะคะก็และขณะเดียวกันเนี่ยทางสำนักงานกปร.นะก็ได้มีการขยายผลนะคะได้มีการหนังสือค่ะสามารถโหลดดูที่เว็บไซต์ของกปร.ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะนี่จึงเป็นหัวใจของโมเดล CSR พอเพียงอย่างแท้จริงนะคะที่เกิดจากการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนเพื่อให้การสนับสนุนตามที่ชุมชนต้องการด้วยทรัพยากรที่เขามีอยู่นะคะไม่ต้องให้เงินแต่ให้ความรู้ความจริงใจและความรักอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะคะทำให้การอยู่ร่วมกันเป็นสุขและก็ยั่งยืนหมู่บ้านซับผุดแห่งนี้จึงได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าจากทฤษฎีนี้สามารถนำมาสู่การปฏิบัติได้ความสำเร็จที่ได้รับก็เป็นเพราะการมีส่วนร่วมของทุกคนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการโต๊ะข่าว ETV ก็ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ทองนิพาวิริยพันธ์ประธาน CSR คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการด้วยขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้กลับไปพบกับคุณกิติพันธ์นาคมงคลในสตูดิโอกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันพาฝันปิ่นทองพร้อมด้วยทีมงานรายการโต๊ะข่าว ETV ต้องลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ
ในช่วงนี้เชิญชมสารคดีชุดข้าวของพ่อครับ
เด็กไทยจำนวนมากมีอาหารเสริมในวัยทารกเป็นข้าวสุกบดละเอียดผสมกล้วยน้ำว้าหรือฟักทอง นี่เป็นอาหารง่ายๆจากท้องนาที่พิสูจน์ด้วยวิทยาการสมัยใหม่แล้วว่าอุดมด้วยคุณค่าทางโภชนาการอย่างเพียงพอสำหรับทารก สะท้อนให้เห็นว่าข้าวเป็นธัญญาหารที่อุดมคุณค่าเหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัย คุณค่าของข้าวอุดมอยู่ในทุกอนูของเมล็ด โดยเมื่อกระเทาะเปลือกที่ห่อหุ้มเมล็ดข้าวออกไปจะพบเยื่อหุ้มเมล็ดหลายชั้นที่มีสารสีน้ำตาลแดงเจือปนอยู่ เราเรียกข้าวกระเทาะเปลือกว่าข้าวกล้อง ซึ่งอุดมด้วยวิตามินสารอาหารและเส้นใยอาหาร ที่โคนเมล็ดมีส่วนประกอบที่เรียกว่าคัพภะหรือจมูกข้าว เชื้อชีวิตที่เจริญเป็นต้นอ่อนต่อไป จึงเป็นแหล่งสะสมอาหารที่สำคัญของข้าว หากขัดสีเอาเยื่อหุ้มหรือรำออกจากเมล็ดข้าวหมดแล้วจะเหลือข้าวขาวซึ่งมีแป้งเป็นส่วนประกอบหลัก การรับประทานข้าวกล้องซึ่งมีทั้งเนื้อข้าวรำข้าวและจมูกข้าวครบทุกส่วนของเมล็ดเป็นวิธีที่จะทำให้เราได้คุณค่าของอาหารแห่งอารยะชนิดนี้อย่างสูงสุด ข้าวเป็นธัญพืชที่ให้พลังงานและสารอาหารอันเป็นประโยชน์มากกว่าพืชที่ให้พลังงานอื่นๆแทบทุกชนิด ข้าวโอ๊ตเป็นธัญพืชชนิดเดียวที่ให้พลังงานสูงกว่าข้าว แต่ข้าวเป็นธัญพืชที่ไม่มีข้อจำกัดในการบริโภคต่างจากข้าวโอ๊ตข้าวสาลีหรือข้าวบาเล่ซึ่งมีโปรตีนกลูเทน ซึ่งผู้บริโภคบางรายจะมีอาการแพ้เมื่อบริโภคโปรตีนชนิดนี้ ข้าวจึงเป็นประจักษ์พยานแห่งความเป็นอารยะของคนไทยที่รู้จักปลูกข้าวอันอุดมด้วยคุณค่าเพื่อบริโภคสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน
ขอขอบคุณมูลนิธิข้าวไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะครับ ช่วงนี้เชิญชมกศนเพื่อนเรียนรู้ครับ
รอบบริเวณนี้ตอนนี้ก็ยังมีแนวคิดที่จะยังอยากใช้สารเคมีอยู่เนื่องจากเขาคิดว่าเขาสะดวกสบาย
ทุกอย่างก็เริ่มเสียไปหมดวันๆก็มีแต่กินยาสวนนู้นก็มีแต่กินยาฆ่าแมลงสวนนี้ก็มีแต่กินยาฆ่าแมลง
มีโอกาสได้ลองใช้ปุ๋ยอินทรีย์ของกศน.ก็รู้สึกว่าโอเค มันน่าจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่คิดว่ามาถูกทางแล้วค่ะ
กศน.ก็สนับสนุนในเรื่องของการจัดการอบรมในเรื่องของโฮมสเตย์นะโดยเชิญวิทยากรมาให้ความรู้เรื่องโฮมสเตย์แล้วก็พาไปศึกษาดูงาน
ก็หนึ่งก็เปิดใจสองพาไปดูงาน สามเปลี่ยนทัศนคติ ให้ได้ว่าเราใช้เกษตรอินทรีย์เนี่ยมันจะช้าลงนะ มันจะเร็วรวดเร็วเหมือนเคมีไม่ได้ในการปรับสภาพก็เราเริ่มตั้งแต่ปี 2546 นะครับโดยอาจารย์วีรพันธ์จันตายซึ่งเป็นครูอาสาประจำตำบลเนี้ยก็ได้ทดลองนำร่องในส่วนของตัวเองก่อน
ทำเกษตรอินทรีย์แล้วตัวเชื่อมเข้ามาก็คือเรา เหมือนปรับที่พักอะไรเพื่อนฝูงมาเยี่ยมมาเที่ยวเขาเห็นเขาก็เลยว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำเป็นที่โฮมสเตย์ในสวน
เราใช้เพียงแค่บ้านของเราที่มีอยู่แล้ว เพียงแค่ทำความสะอาดมากขึ้นอีกนิดนึง เราไม่ต้องตกแต่งอะไรมาก คือใช้ธรรมชาติที่เรามีอยู่จริงๆ
มาตรฐานโฮมสเตย์ไทยมาตรวจประเมินซึ่งเราก็ได้รับการตรวจและผ่านได้รับมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยแล้วค่ะ
มีผู้มาพักที่โฮมสเตย์ของเรา ซึ่งทำนำร่อง5หลัง5จุดแรกเนี่ยนะครับ อยู่ประมาณ500คนก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจ
ปีที่แล้วมานี่ก็จะมีจังหวัดเขาโปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการท่องเที่ยวก็คือ Amazing Food Paradise ตราดเขาเข้ามาเที่ยวชมสวนผลไม้คือเขามีความรู้สึกว่าเขาปลอดภัยเข้ามาเที่ยวชมสวนที่นี่คือหนึ่งอิ่มแล้วก็ซื้อผลไม้กลับซึ่งก็ตอบสนองได้ดีมากมากเลยมากจนรับแทบไม่ไหว
คาดหวังก็คือคาดหวังจะให้คนเนี่ยมาเป็นอย่างเราบ้างฮะเป็นอย่างกลุ่มเราบ้างครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการข่าวการศึกษาได้ทางช่อง ETV แห่งนี้ และที่เว็บไซต์ www.etvthai.tv รวมถึงที่คลิปข่าวการศึกษาย้อนหลังนะครับที่ www.youtube.com/etvnewthai ครับ วันนี้ผมกิติพันธ์นาคมงคลพร้อมทีมข่าว ETV ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ